นี่แหละครับเวลายุงลายมาอย่ามัวไปไล่ตอบยุงนะครับเออยุงลายมานี่เราต้องช่วยกันคว่ำขันคว่ำ
อืม ค่ะ
บ่อน้ำนะครับบ่อน้ำคว่ำไม่ได้ครับ
เออเออเออ
<laughs> คว่ำขันคว่ำโอ่งคว่ำกะละมัง
ค่ะ
นะแต่บ่อน้ำนี่เราต้องทำให้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะปล่อยยุงเขาเรียกอะไรนะ
ปล่อยยุงลายลงไป
ปล่อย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 ลูกน้ำ <laughs> ปล่อยปลาปลาหางนกยูงอ่ะ
ไปกันใหญ่
เออ
มีหมอน้ำให้ปล่อยยุงลายลงไปเหรอคะคุณกำภู
<laughs> ปล่อยปลาหางนกยูงมันจะได้ไปกิน
ข้อมูลข้อมูลคุณเนี่ยวันนี้ดูเพี้ยนมากเลย
เออ
ข้อมูลเพี้ยนตลอด
แหมเดี๋ยวชมเรื่องพบค่ำเสร็จนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ไม่ต้องไปไหนนะครับเพราะว่ามีเปาวุ้นจิ้นต่อเลยนะครับ
วันนี้ไม่มี
ก็ผมพูดถึงจันทร์ถึงวันพฤหัสไง
<laughs>
อืม ทำไมอ่ะ
วันนี้วันนี้เป็นรายการอ่าคุกข่าวเล่าประเด็น
ครับ คุกข่าวเล่าประเด็นต่อ
ทุกวันศุกร์ค่ะแหม
เออเออเออใช่ใช่ใช่
แม่นมาก
แหมผมก็จำวันจำเดือนปีผิดนะครับแต่วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันเสาร์เนี่ยคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์เรามาเร็วหน่อยใช่ไหมถูกไหมฮะ
พรุ่งนี้เหรอปกตินะพี่กำภู
อ๋อเข้า เข้าปกตินะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเลยครับ
เป็นคนที่ข้อมูลแม่นทุกเรื่องเลย
เอ๊ยยังไงครับ ก็คุณนั่นแหละเป็นคนบอกผมอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่นี่หมายถึงสัปดาห์หน้าสัปดาห์นู้น
เออ ครับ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 โอเคเมื่อยมันอยู่ที่ความเมื่อยของเราด้วย
ใช่ใช่
นะครับเออเส้นเส้นอะไรเนี่ยนะฮะ
คุณไหลตึงไหมไหลตึงไหม
โอ้โหตึงยันหูเลยตอนเนี้ย ครับ
อันนี้ถ้าไม่แก่จริงไม่ตึงละค่ะอ
เออวันก่อนผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ืม โอ้โหวัดเรียกง่ายๆว่าวัดโพเถอะเออใช่ค่ะ
นะครับ วัดโพท่าเตียน โอ้วัดโพท่าเตียน
พูดจะไม่รู้จักเลยค่ะ
อ่าพอผมบอกวัดโพเดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าพอโพไซเหรอ
โอ้
เออวัดโพไซเหรอ
อ๋อมีคนชอบล้อคุณ
เออ
แล้วไปจริงปะล่ะ
เออฮะ
<laughs> ตอบไม่ทันตั้งหลักดีๆนะก่อนตอบ
ไม่รู้ โพไซวราราม
เออนั่นเห็นไหม
มาทองหยองดูใส่เสื้อผ้า
ไม่ตาถึง
ดูแล้วน่าจะเป็นไฮโซอ่ะ
ตาถึง
โอ้ยกระป๋องกระเป๋าเนี่ยโอ้โห
แล้วเนี่ย เจ๊เตรียมเงินมาแต่ไม่ไม่ได้นับเอาด้วยช่วยดูเปิดดูให้หน่อยว่ามันมีเท่าไหร่
เหรอ เดี๋ยว อย่า
นี่
อย่า
นี่เจ๊เตรียมเงินมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาไม้ออกเอาไม้วางอ่าเขาใช้ไม้เหน็บแล้ว
อ่าเออเออเออ จะให้หยิบเปิดกระเป๋าเองเลยเหรอ
ช่วยนับให้หน่อยมือไม่ว่างเนี่ยเอออุ้ย
เหรอ จริง
เนี่ยไม่รู้
เฮ้ย
นี่กระเป๋าก็แพงนะมาทำกระเป๋านี่กระเป๋ามาทำกับกระเป๋าเขาอย่างนี้ได้ยังไงวะ
เฮ้ย
เนี่ยดูนี่
พอเลยพอเลย
ดูซิว่าเจ๊ได้
ไม่ ไม่
คนนี้ เนี่ยโอ้ยเตรียมมาอย่างดีเลยเนี่ยเงินเต็มกระเป๋าเลยพูดเลย
เออ ไอตัวนี้มาอีกแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่ขายไม่ขายไปแล้ว
ตกลงขายยังไงห้าร้อยสองร้อยอะไรของคุณเนี่ย
เนี่ย
แพงไปหรือเปล่า
ช่วงหลังเนี่ยคนไม่ค่อยเข้าร้านเลย
ก็แพงเกิน
ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเออ
เอาอย่างนี้มานี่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 เดินมาใกล้ๆมันไม่กัดหรอกมันเป็นงูยาง
ฮะ ทำไมอีกอ่ะ อ่าอ่า
จะกลัวทำไมเด็กยังไม่กลัวเลยใช่ไหมลูก
อ่า
เอามานี่มานี่มาหนูมามาดูมามาดูงูตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ต้องกลัวค่ะ ไปด้วยนะ มีเด็กมาดูรายการด้วยนะคะ ค่ะ
เออ
คืออย่างนี้
ฮะ อะไรเฮ้ย กูหลอนมาเฮ้ย
พังหมด อุปกรณ์สำนักงาน
ตายแล้ว
พังหมดหมดกัน
โอ้ย
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมคะร้านสเต็กแบบนี้อยู่ไม่ได้หรอก
ฮะ
มันอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันแพง
อะไรที่เป็นสาย อะไรที่เป็นสายตอนนี้กูสยองหมดแล้ว